โอ้ ยละนอ เจ้าผู้ตวงติเตียงสินขาดทางปลาย ทางกบมีสื่อดีเป็นเส นอน้ำผึ่งไทยเลิงอยากซีมเบิง ได้นอ บาดว่านอน้ำค้างเป็นบาง ข้าบ่แพง ข้าบ่แพง เด้อ เด้อ ละนา ละฟังเด้อเม ท่าทานคณาจารย์น้อยใหญ่ อีสานเหนือตำไตกลางพร้อมคู่สุคนผู้ขาได้ซอกคนประวัติแห่งพระเถระคือพระครูมงคลวัดกลางเอามาลองหากทำนองและความเว้าเป็นตาเอา ย่องให้เน่ ขั้นบอดีเท เท อดใบ อย่าหูแซวเจ้าภาพได้จ้างแล้วมีแต่จ่ายทางเดียวเรื่องเสียเงินคืนแม่นบ่มี พอดีผู้ขามีความรู้ได้อ่านประวัติเพิ่นหลวงพ่อพระครู จบแล้วมาเว้า ต่อ เอาแต่เพียงโยโย่พ่อหูเรื่องเล่าเอาแต่เพียงข้าวข้าวน้อยน้ำเชียงแม่นน้ำสกุลน้อยนั้นมาไพ่รุ่น จังใส่น้ำเด็กชายน้อยน้ำบิดาของท่านคือนายลือน้อยน้ำเชียงมารดาคิงผู้รับเลี้ยงน้ำท่านว่าอ่อนตา บ้านเลขที่สิบเก้าเด้อแม่ป้าหมู่ที่หนึ่งให้จดจำเสือน้ำคำแม่นตำบลแม่นสิ่งเดียวกับบ้านส่วนว่าอำเภอนั้นสุวรรณภูมิจำไว้ ให้แน่ ร้อยเอ็ดเด้อคุณแม่เป็นจังหวัดให้จื้อไว้ขั้นไปหน้ายาสลี พ่อแม่สุดป่าปื้มลูกอ่อนเป็นชายเกิดวันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองสี่เจ็ดศูนย์ระวางกินง่ายนั้นทางจันทรคตินั้นเดือนสิบสองขึ้นสิบสี่ค่ำเป็นปีถออีกซ้ำจำได้ละบ่ลืมเทื่อที่สองพ่อแม่ปื้มตอนลูกบวชเป็นเณรวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองสี่แปดสามจำได้ทางจันทรคติเขียนไว้ตรงกับวัน ขึ้นสีคำเป็นเดือนเจ็ดอีกซ้ำปีนั้นแม่นมาลงวัดนั้นอยู่ทรงทรงสื่อสีส้มซืนตำบลสำลานขึ้นกับอำเภอเมืองขอก่อเด้อให้จำไว้ซื้อต่อไปบ่มีย่อขอก่อคือขอนแก่น อุปชา สื่อปืมเพิ่นเนา ยังอยู่นานน้ำฉายาของท่านชื่อว่าจักกะธโม เพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลตั้งแต่โดนมาแล้วอยู่ในแถวแถวนี้ไผยินดีว่าอยากบวชหลวงพ่อปืม บวชให้ทุกคนได้ ว่าดังมา ละต่อไปนี่เป็นการบวชครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ยังมีสิบ่หนีไปศึกนุ่งเสื้อลายอยู่น้ำบานอธิษฐานในใจแล้วบ่มีแนว สิคิดต่อ มีแต่โตขอรอได้ดูเป้าเป็นอันว่าแหวนและสอยนินพอยลอยสั่งไผสิเอาอีหยังผู้ขาย่อเยินให้ตามแท้แต่สิเอาวันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมอุดมเลิกอาทิตย์เบยเบิกฟ้า รัศมีเหลื่อมของใสแลมสามคำบอกได้เดือนสี่ปีจอปีพ่อสอสองสี่เก้าศูนย์เลิกงามยามเศร้าจังได้เอาตนเขาอุปสมบทในโบสถ์พระผู้ปราโมทสารกิจนั่งท่าพระสงฆ์พร้อมนั่ง คอย สวดจบแล้วเป็นพระน้อยพร้อมหมู่มีหลายองค์ประชุมสงฆ์สมบุญเรื่องเวไน บ่มีเพียนพระเพิ่นเขียนลงไว้วุฒิยาโน งามสง่าเป็นชายา ที่เพิ่นตั้ง สมแท้แก่โต บวชอยู่วัดใหญ่โกสีส้มซืนเป็นหลักฐานขึ้นตำบลสำลาน นสำลานอำเภอเมืองให้เจือเอาเด้อเจ้าอำเภอเมืองก็มาห่มเขาเป็นจังหวัดขอนแก่น เป็นดินแดนใหญ่กว้างเจริญขึ้นเลื่อนเขาต่อไปสิได้เว้าถึงวุฒิการศึกษาเรียนจบมา ระดับใดสิบอกไปจนเกียงอย่ามีเสียงแซวเว้าฟังเอา ให้ทวนที จบป สี่จากโรงเรียนในหมู่บ้านนำคำคุณทินเดิมปีนี้ทางรัฐเพิ่มเริ่มเปลี่ยนจากหนึ่งเมษามาเป็นหนึ่งมกราต่อมาหอดวันนี้จำไม่ดีเด้อท่านลานเลนผู้เกิดใหม่ งานปีใหม่ตั้งแต่จีกับเดี๋ยวนี้ต่างกันพ่อสอสองสี่แปดสามนั้นจบปสี่พ่อดีอีกสี่ปีภายหลังสอบเทลภูมิใด เฮานิยมเอามาใส่ในนามนักธรรมเอกพ่อสอสองสี่แปดเจ็ดเที่ยงเท บ่แปรปีนเปลี่ยนพัน วัดที่สอบได้นั่นคือสำนักวัดม่วงศรีขึ้นตำบลศรีลาอำเภอเมืองขอก่อให้จื้อจำคำเว้าปีต่อไป คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเรียนตำรา แบบผู้ใหญ่ เรียนสิบห้ามือสอบได้วิชาแน่นแกนสารแผนกการศึกษาอบรมนี่ละท่านรุ่นที่หนึ่งของจังหวัดเอาผลงานมาวัดให้เด่นดาวข่าวจาปีต่อมาเสนอเรื่องถึงสภา ท่าแข่ง เพื่อแสดงให้โลกดูเป็นคนสู่บ่ถอยทรงเข้าแข่งเกือบร้อยระดับใหญ่มหาบัณฑิตพระครูมงคลเลยพิชิตผ่านเลยบ่มีข้างสภากลางถวายให้สังคมสงเคราะห์ศาสตร์ปีสองห้าสามเจ็ดประกาศกองคนหูทั่วเมือง การเทศเสียงแห่งเฟื่องน้ำกระเดืองในอีสานปฏิภาณไหวพริบเลือนเขาเช่าของหลายทำนองหลายเรื่องหลายสำเนียงคนใด สา ทำนองกาเต็นก่อนก่อนเย้ยศาสตร์ผู้สาวทำนองลมพัดพาวเทศบาทอึงสามน้อง เทศทำนองเมืองอุบลจนโมคนได้ลงห้องบ่เป็นร้องไผซ้ำเทศลำมหาชาติสองธรรมาโจเจ ขันเทมแหล ก่อนสิลง ก่อนสิลง เด้อ เด้อ ละนา ละซื้อเสียงดังโป้งโป้งในท้องถิ่นดินอีสานเทศมานานหลายปีเกือบบ่มีวันว่างอยู่วัดกลางมานานห้าสิบสองปีใดคณะสงฆ์ตกลงให้เป็นสมภารสืบต่อ คือเจ้าอาวาสเด้อพอรับประสานด้านให้งานได้ ว่าเดือนไหล ในตาตั้งบอกไว้ปีสองสี่เก้าแปดเด้อตาปีต่อมาสองห้าศูนย์สองได้นั่งของตำบลไว้ตำบลในเมืองนั้นมีน้ำกันสองเขตพระครูมงคลสารนิเทศนั้นปกครองไว้ส่วนสองปีสองพันห้าร้อยสิบสองเด้อพี่น้องเพิ่นได้นั่งอุปชาอยู่ต่อมาหลายปีแต่งให้มี กฎไว้พระวินัยมีหลายข้อพ่อรบ บัญญัติต่อ ข้อห้ามหลายกะโดปานนั้นกะบ่ฟังเพิ่นได้รับแต่งตั้งพระวินยาธิการเพื่อประสานกับโยมคมพระเนนผู้หัวดื้อเพิ่นได้ถือทำไว้ทั้งวินัยก็ให้เข่ง ดีกับเจงบัวกาสิผ้าให้หงเจริญเฮ็ดให้ผู้อื่นเอิ้นว่าเพิ่นอุดมมาคุณเป็นหน้าบุญของโยมวันอันใดกะสมแมงที่แสดงมานี่เป็นความดีของหลวงพ่อ เอาแต่เพียงย่อย่อ คันย่อมวน แล้วด่วนลง สิตา ลง โอ้โอ้ย นา นอ โอ้ย โอ้ย นา